เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีเช่นเคยนะครับอยู่กับ Football Today นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสัญญาของซาดอนเมสเยฟและฟิลขออภัยครับซาดอน ฟิลเลียมป๊อปเฮนรี่อานิเยนะครับผมแล้วก็ น่าจะมีอีกหลายคนนะครับแต่ว่าป๊อปกับเอลิเยเนี่ยเหลือสัญญาจบหมดแล้วนะยังไม่ได้ต่อนะครับหมดฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ก็โอ้โหถือว่าเป็นแกนหลักในการพาทีมเนี่ยคว้าที่ 4 เลยก็ว่าได้ในซีซั่นนี้นะครับก็ ผมว่าถ้าเกิดได้ไป ACL เนี่ยน่าจะต่อทั้งหมดนะครับสำหรับวิลเลียมป๊อปแล้วก็เฮนรี่อานิเยนะครับก็มีข่าวว่าเฮนรี่อานิเยจะไปหนองบัวหรือเปล่าไปนู่นไปนี่หรือเปล่านะครับ เร็วไปฮะเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งมาไม่ถึงฤดูกาลเลยฮะมาแค่ครึ่งเดียวเองนะเดี๋ยวกันสิฮะ นะครับโอ้โห ก็ผมว่านะผลงานดีแบบนี้อย่างน้อยเนี่ย ถ้าได้ไป ACL จริงๆเนี่ย ผมว่ายังไงก็ต่อแต่ถ้าไม่ได้ไปเนี่ยนะครับโอ้โหมันก็ น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับวิลเลียมป๊อปแล้วก็เฮนรี่อานิเยเลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยมีส่วนร่วมเยอะมากนะครับอานิเยยิงไปประมาณสัก8ลูกน้องวิลเลียมป๊อป15ลูกนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ถึง5เลยนะครับเป็น top ทั้ง2อย่างในทีมเลยนะครับผมประมาณนี้ครับวันนี้ครับแหมคลิปสั้นนิดเดียวนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ